สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ร้านปล่อยปลาหลังวัดพุทธบูชา ฝั่งธนบุรี กรุงเทพมหานคร เรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
ไหลมาถึงตัวเล็กเราอย่าปล่อย เพราะน้ำมันแรงเกินไป ไอ้นี่แรงเต็มที่คือแค่นี้แหละ
แล้วอย่างนี้คือยังไงคะชั่งโลหรือว่าขายเป็นตัว
เอาขายเป็นตัว เอาเอาหมดนี่ก็คิดไปเจ็ดร้อยแล้วกันห้าตัว แต่เป็นตัวจริงหนูขายอยู่ตัวละสองร้อยก็เมื่อน้าจะเอาหมดกันหนูก็ลด
แล้วเราจะปล่อยปลา มันมันยัง
มาจาก
ไอจูดนะไง
อ๋อ
ขนมปังอ่ะ
นี่นี่ไง มาจากตลาดเทเวศ
เจอ
ลดลดได้ไหมอ่ะห้าร้อยได้ไหมคะ
โอ้โหไม่ได้จ้ะ
นี่ไงขนมปังแม่ซื้อแล้วเนี่ย